Who says that once you're old, you have to just sit still and do nothing?
Let me tell you, that's totally not true.
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคน วันนี้เรามีเคล็ดลับเฟี้ยวๆสำหรับวัยเก๋าที่อยากดูดีแบบไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ ใครว่าพออายุเยอะแล้วต้องนั่งนิ่งๆ เฉยๆ บอกเลยว่าไม่จริง แค่ขยับเบาๆวันละนิด เช่น ยืดแขนตอนเปิดทีวี หมุนไหล่ตอนรอไมโครเวฟ หรือเดินวนรอบบ้านตอนหากุญแจที่ลืมไว้ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องยกเวท แค่ขยับให้หัวใจเต้นนิดๆก็พอแล้วครับ ทำทุกวันรับรองว่าอารมณ์ดี หน้าใสใจฟู บางคนบอกทำไมช่วงนี้ดูหนุ่มขึ้น ก็เพราะเราออกกำลังแบบเนียนๆนี่แหละครับ ไม่ต้องฉีดอะไรให้เจ็บตัวเลย ดูจากภาพประกอบวันนี้ เสื้อขาวสะอาด หมวกเวอร์ซาเช่ ท่าทางมั่นใจ นี่แหละครับวัยเก๋าที่เฟี้ยวได้ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยเข็มฉีดยา ขอให้ทุกคนขยับเบาๆ แล้วเฟี้ยวไปด้วยกันนะครับ
อรุณสวัสดิ์อาจก สวัสดีครับเฮียป๋อ วันนี้อากาศดีนะ แต่โซฟาที่บ้านผมเหมือนกำลังวางแผนยึดครองโลกเลย สวัสดีครับเฮียป๋อ เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุด เมื่อวานน่ะ ผมก็จะเดินเร็วสักหน่อย สุดท้ายก็ได้แค่เดินไปที่ตู้เย็นเร็วๆ แล้วก็กลับมา โปรเจกต์เดินเร็วเลยถูกยกเลิกไปโดยปริยาย เฮียปอ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลวอาโจก นั่นคือการกลยุทธ์อนุรักษ์พลังงานในระดับผู้บริหาร ผมวิเคราะห์แล้วว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อย ยอดไปเลยเฮีย ขอแค่ไม่เหนื่อย แล้ววันนี้เรามีปฏิบัติการขยับอะไรที่เหนือชั้นบ้างครับ วันนี้เราจะเน้นที่การเคลื่อนไหวเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มจากการวอร์มอัพตามแนวนอน วอร์มอัพตามแนวนอนเป็นยังไงครับเฮีย ง่ายมาก การพลิกตัวหรือ rolling บนที่นอน พลิกจากซ้ายไปขวา 5 ครั้ง และจากขวาไปซ้าย 5 ครั้ง ถือเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว โดยไม่ต้องลุกขึ้นมา นี่คือการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบ เยี่ยม ผมชอบ twist แบบนี้ครับ มันง่ายพอๆกับการเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์ที่ชาร์จอยู่ข้างเตียงเลย ถูกต้องเมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ถือว่าวันนี้เราบรรลุเป้าหมายการออกกำลังกายขั้นต่ำแล้ว เราต้องบริหารจัดการความกระฉับกระเฉงแบบฉลาดฉลาดนะ รับทราบครับเฮียป๋อ ขอตัวไปพลิกตัวที่เตียงก่อนนะครับ วันนี้ต้องได้กล้ามท้องจากการพลิกตัว
Who says that once you're old, you have to just sit still and do nothing?
Let me tell you, that's totally not true.
Windows down, she knows where I'll be.